เฮ้ย เจอแล้ว ของเล่นตระกูลมาสไรเดอร์
อุปกรณ์แปลงร่างต่างๆของอุลตร้าแมน
ของสะสมในขบวนการซูเปอร์เซนไต
เป็นคุณคุณจะทำยังไง
ยังไง
ยังไงอะ
ยังไง ยังไง
ก็สั่งซื้อสิ ที่ร้าน Toy Forever ร้านของเล่นเพื่อคุณตลอด การลิงก์อยู่ด้านล่างคลิกเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบเรานะครับผม โฟร์ of Fun
Today Ranking
แรงเก่งอา
โอ้โห
อา
เย่
น่ารำคาญ
มึงอะน่ารำคาญ
น่ารำคาญตรงไหนวะผมก็สวัสดีธรรมดามึงน่ารำคาญคนเดียวฮะเป็นบ้าอะไร
ฝากไว้ก่อนไอ้สัตว์
วันนี้เรากลับมาในรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานเข้มข้นและทุกคนเนี่ยร้องขอกันมาอีกพี่ต้องอุลตร้าแมนบ้างแล้ววันนี้
รอบที่แล้วนี่ลาก่อนไรเดอร์รอบนี้เรามาลาก่อนอุลตร้าแมน
ใช่ ใช่ครับผม
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะมีแต่คำว่าลาก่อน
ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่ะจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าไป อันดับสิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ขอซื้อสูตรก่อน
หลังจากที่โกฮิริกิเนี่ยเขาได้ขับยานแล้วหัวหน้าผมต้องขับยานแล้วหัวหน้าเอาละหัวหน้าลาก่อน
ไป ลาก่อนโก
และเขาเนี่ยก็ขับยานพุ่งชนเซตตอนจนทำให้ระเบิดตุ้มตาม
อ้าวโก
กลายเป็นอุลตร้าแมนแจ็คไอเลนแบทเนี่ยก็โผล่เข้ามาลุมด้วยแต่ว่าก็สู้อุลตร้าแมนแจ็คไม่ได้เลยแล้วก็พ่ายแพ้อุลตร้าแมนแจ็คไปหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เข้าใจว่าโกฮิริกิเนี่ยได้ตายลงไปก็ได้ขุดหลุมฝังศพเอาละทุกคนเราต้องให้อภัยโกละที่โกทำผิดไปเนี่ยก็เพราะว่าพวกเราเอาละโกลาก่อน
ลาก่อนโก
โกกูจะไม่มาที่นี่อีก
ลาก่อนโก
หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ญาติๆเนี่ยเอาศพขึ้นมาแดกแต่ว่าโกได้โผล่ขึ้นมาว่าทุกคน
อ้าวพี่โก
พี่ต้องไปแล้วชาวดาวอุลตร้ากำลังเกิดอันตราย
พี่เป็นมนุษย์โลกนะ
ไม่ไม่พี่เป็นอุลตร้าแมนแจ็คตั้งนานแล้วพี่ไม่เป็นหรอกสัตว์ชั้นต่ำอย่างมนุษย์เนี่ยพี่ไม่เป็น
มึงว่ากูเหรอพี่โก
เอาละท่องศีลห้าให้ฟังหน่อย
<laughs> เป๊ะเลย
เอาละลาก่อน
ลาก่อนพี่โก
ลาก่อน
ไปแล้วก็ไปอย่ามาอีกนะ
เออกูไม่กลับมาแน่มึงอย่าหวังว่าจะได้เจอกูเลยอนาคตมึงก็ไม่ได้เจอกู อันดับเก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
บุคคลสูญหาย
หลังจากที่อาสึกะชินเนี่ยได้พาตัวเร็วเนี่ยมาส่งที่ฐานว่ะแต่ว่าทุกคนเนี่ยสงสัยอาสึกะมากว่าเขาเนี่ยเป็นตัวอะไรกันแน่อาสึกะนายบอกเขาไปเถอะว่านายคืออุรุตรมังที่แปลว่าเขมรตีลังกา
ฮะ
เอาอาสึกะตีลังกาให้ดูหน่อย
<laughs> มีอยู่สมโพธิเลย
แต่ว่าไม่ได้ละอาสึกะเนี่ยต้องทำตามแผนของหน่วยซุปเปอร์กัตโดยการล่อไปหาโซเฟียแบบกระชับและเขาได้กระโดนโซเฟียเนี่ยดูบยวบเข้าไปมันแบบกระชับไง
โอเค อ่า
ล่องรูเนี่ยมันลึกทำให้อาสึกะเนี่ยหายเข้าไปในวองโฮอาสึ
เอาอาสกะ
ลาก่อน
ลาก่อนอาสกะ
ลาก่อนไปไกล
ลาก่อน ลาก่อน
เอาละทุกคนเราจะไม่ตามหาอาสึกะกันเราจะกลับที่โลกไม่มีการตามหาถอดชื่อทุกป้ายจะไม่มีคำว่าอาสึกะชินในโลกใบนี้เอาละทุกคนกลับบ้านเฮ้
เอ้วู้
กลับบ้าน
วู
อันดับที่แปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
อีกนานไหม
หลังจากที่กิมดอเนี่ยมันทำร้ายพวกอุลตร้าแมนเนี่ยหนักหนาสากรรจ์เหลือเกิน
มันสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ
ทุกคนต้องรวมพลังให้กับไทกะคนเดียวแล้วเอาล่ะทุกคน
มา
รวมพลังกันเข้ามา กลายเป็นซุปเปอร์อุลตร้าแมนไทกะ
ตามแบบข้องเลย
<laughs> ไม่ใช่เขาต้องเปลี่ยนชื่อแล้วเขาได้แว่นกันแดดมาเขาต้องเปลี่ยนเป็นอุลตร้าแมนเลกะแล้วก็สามารถเอาชนะกิมดอได้อย่างง่ายดาย
อ่ะ ครับผม
ลาก่อนโทเลเกีย
ลาก่อน
bye bye อย่ากลับมาอีกนะ
บทมึงจางเหลือเกินอย่ามาอีกนะ
หลังจากนั้นเนี่ยไทกะกับคูโดฮิโรยุกิเนี่ยต้องล่ำลากันแล้วเอาละคูโดอย่าไปที่ไหนอีกไม่งั้นคนจะตายเพิ่มเรื่อยๆ
อันอันนั้นมันคนละคนอันนั้นมันคนคุโดชิจิ
<laughs> เอาละลาก่อนพ่อมาตามมาลาก่อน
หมดสนุกแล้ว
อันดับเจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊ดครับ
เส้นทางต่อไป
หลังจากที่คุรุไนไกเนี่ยต้องแปลงร่างไปต่อสู้กับเมกาทาโนโอโรชิและแล้วก็พอต่อสู้กับเมกามาเนี่ยจักราจักเกอร์เนี่ยต้องไปห้ามปรามและโดยการจับล็อกไว้คุรุไนไกไม่รีรอช้าในการปล่อยแสงสุดยอดถ้าไม่ตาย
เอาเลย
ใส่ตายลาก่อน
ลาลาก่อนแจ็คเกอร์
หลังจากนั้นเนี่ยเขาต้องล่ำลากับนาโอมิและเพราะว่าเขาเนี่ยไม่เจอโนงามิเรียวทาโร่อะไม่เจอเลยหาไม่เจอคนนี้หายากมากฉันต้องไปละเธอจะมาล้างฉันไม่ได้นะอีเวนไม่ต้องมาตามฉันไม่ต้องมาล้องฉัน
จริงอะ ไก่ยาไก่มันไม่ได้
เรียกฉันว่าไก่ย่า
ไก่ยา
เอาละฟังปีผ้าฉันปิ๊ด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 
ไปเป่าให้พ่อด่าเลย ไป
ลาก่อนไก่พี่ไก่ลาก่อน
ลาก่อน ลาก่อน
ลาก่อนวู้อันดับหกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
น้ำตาสุดท้าย
หลังจากที่เมบิอุสเนี่ยหายลงไปกับฮิคาริแต่ว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไม่ยอมแน่นอนเพราะว่ามิไลเนี่ยจะมาตายฟรีไม่ได้เอาล่ะทุกคน
ครับผม เราต้องรวมพลังกัน
แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเมบิอุสฟินิกเบฟแล้วก็ทำการปล่อยแสงโซฟี่เข้ามาปล่อยแสงด้วยเอาละลาก่อนเอ็มเพลเลอร์ลาก่อน
เออไม่
สลายไปซะ
อ่า
ลาก่อน
ลาก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนต้องล่ำลากับมิไลและเพราะมิไลเนี่ยทำภารกิจสำเร็จลุล่วงลงไปเอาละมิไลฉันต้องไปแล้วมิไล เราแค่จากกันแต่ใจเราไม่จากกัน
ทุกคน
เอาละมิไลฉันจะต้องไปแล้ว
ใครใครจะลา ลาก่อนทุกคน
เป็นอุลตร้าแมนที่ดีแล้วเลยมิไลเป็นอุลตร้าแมนที่ดี
หลังจากนี้ฉันจะหายไปแล้วฉันจะหายไปตลอดกาลลาก่อน
อย่าเชื่อไอ้คนที่ชื่อว่าซีโร่นะอันดับห้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ได้เวลาเสพต่อ
หลังจากที่ดาร์คลูเคียวเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาว่ะแต่ว่าไรโดฮิคารุเนี่ยไม่ยอมแน่นอนเอาละแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนกิงกาเพื่อเข้าตัวสู้ตัว
อะไรอะไรเนี่ย
โดนทวนตีนเข้าไปแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ส่งพลังงานให้กับทาโร่เนี่ยจนทำให้ทาโร่เนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต่อสู้กับดาร์คลูคิเอลได้อย่างมันส้นตีนมาก
คราวนี้ชนะแน่นอนแต่ว่า
เอ้ยมันไม่ใช่หนังกูนี่หว่าลืมตัวไปเล็กน้อยเลยส่งพลังงานให้กับกิงกาไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยไรโดฮิคารุเนี่ยกำลังเสพเลย
เออ เมาได้ที่อ่ะ
เสพหนักเลยหลังจากที่เขาเนี่ยได้ม้าไปสามเม็ดทั่วเนี่ยจนทำให้เขาเนี่ยมีพลังมากขึ้นแล้วสามารถกำจัดดาร์คลูคิโอลงไปได้
โอ้โห ครับผม อย่างง่ายได้
หลังจากนั้นเนี่ยกิงกาต้องลำลากับฮิคารุแล้วเอาล่ะฮิคารุฉันต้องไปแล้ว นายอย่ามาห้ามฉัน
ฉันยังไม่ห้ามนายเลยนายมีที่ไปเหรอนายรู้ว่านายมาจากไหนเหรอ
ฉันรู้ฉันจะเลิกยุ่งกับนายแล้วเจอกันซีซั่นสอง
เจอกันเจอกันใหม่
<laughs> เจอกันซีซั่นสอง
เจอกันใหม่
ลาก่อน
ขอเสพก่อน
ลาก่อน
ลาก่อน
อันดับสี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
แล่นเรือใบ
หลังจากโอตริเกนเนี่ยได้พาเด็กน้อยเนี่ยไปจ็อกกิ้งข้างนอกแต่ว่าเดอะคอมมานเดอร์แบ็กเนี่ยมาเดินตามหลังมาไม่มีใครสังเกตมาเลยหลังจากนั้นเนี่ยสัตว์ประหลาดมันก็โผล่ขึ้นมาว่าแย่แล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เอาละเฮ้ยเด็กน้อยวิ่งก่อนเร็ว
ไอ้พี่
มาเร็ว
เฮ้ย
หลังจากนั้นเนี่ยโอตริกินเนี่ยก็ต้องเล่าความจริงเลยพี่เกนอยู่ทำไมพี่เกน
พี่ต้องสู้กับมันละ
เฮ้ยพี่ผมไม่เชื่อพี่หรอกพี่แม่งตอแหล
พี่คืออุลตร้าแมนเลโอดู
ไม่เชื่อพี่ไปขโมยแหวนมาโรงรับจำนำผมจำได้พี่พี่ต้องแปลงร่างโชว์แล้ว
ดู เดี๋ยวดูนะ
เอาเลย
เลโอ
และก็สามารถเอาชนะไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นไปได้
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยโอโตริเกนต้องล่ำลาแล้ว
เอาละ
ไอ้อะไรมึงจ่ายค่าเช่ามาก่อน
ไม่ผมกูไม่จ่ายไงกูเลยจะเก็บของกลับบ้านละ
งั้นมึงเอาแหวนมึงไปจำนำ
ไม่กูให้มึงแหละ
เอาละ
เอาไปนะ
โอเค
เรือพร้อมละ
พี่เกนมึงจะกลับมานะลาลาก่อน
ลาก่อน ลาก่อน
ลาก่อน
ลาก่อนไอเด็กเวน
ลาก่อนลาก่อนอันดับสามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เกรงเพราะแข็ง
หลังจากที่หน่วย ยู จี เอ็ม เนี่ยพ่ายแพ้ต่อสัตว์ประหลาดน้ำแข็งแล้ว
ครับผม
ยามาโตะทาเคชิกับยูเลียนเนี่ยต้องออกงานแล้ว
ต้องไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนยามาโตะ
เฮ้ย หนูหน้าเป็นอะไรอ่ะ
เหนื่อยวิ่งมาหอบ
โอเค
มันนึกไม่ฝันเลยว่านายเนี่ยจะเป็นไอสัตว์นรกนั่นมึงจะไปไหนไม่ได้นะมึงต้องตายที่นี่ละกูจะฟักปืนมายิงมึงเลย
เฮ้ยหัวหน้าทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ก่อนออกไปจากดาวดวงนี้ซะพวกเราไม่ต้อนรับแกออกไปทั้งผัวทั้งเมียเลย
จำคำมึงพูดไว้นะไอ้แก
หลังจากนั้นเนี่ยหน่วย ยู จี เอ็ม เนี่ยก็สามารถกำจัดสัตว์ประหลาดลงไปได้แล้วก็ต้องมีปาร์ตี้ขับไล่เลยเอาละยามาโตะมีอะไรพูดไหม
ทุกคนก็
เอาชนชนแก้วเลยวู้ วู้จะไปไหนจะไปตายไหนก็ไปอุลตร้าแมนเวนหลังจากนั้นเนี่ยยามาโตะทาเคชิเนี่ยกับยูเลียนเนี่ยก็ได้ไปเที่ยวสวนสนุกครั้งสุดท้ายแล้วก็กระโดดหน้าผาตาย
ไม่มีใครสนใจหมองเหลือเกิน ตายซะ
ลาก่อน
ลาก่อน
หรือลาก่อนลาก่อน
ลาก่อน
อันดับสองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ไปต่อไม่ได้
หลังจากที่อุลตร้าแมนคอสมอสเนี่ยสามารถเอาชนะเคาสึเฮดเดอร์ลงไปได้
ครับผม
หมอต้องล่ำลากับมูซาชิอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ไม่ไม่คอสปอร์ต
นายอย่ามา นายอย่ามาห้ามฉัน
ฉันจะไปกับนายอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูตบกระโหลกแตก
ฉันจะไปกับนายด้วย
เดี๋ยวตบกระโหลกแตกเอาละลาก่อนมูซาชิ
ไม่ลาลาก่อนคอสปอร์ตลาก่อน
อย่ามา ลาก่อน
ลาก่อน
ลาก่อนลาก่อน
ลาก่อน
ลาก่อนมึงก็ไปก่อน
ไม่มึงก็ไปก่อน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็นั่งพูดคุยอย่างนั้นนะทั้งคืน <laughs> อันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นซีรีส์ไหนหรือว่าอุลตร้าแมนเรื่องอะไรก็คืออุลตร้าเซเว่นฉากนี้ฉากอะไร
พระอาทิตย์อัสดง
หลังจากที่โมโรโมชิดันเนี่ยร่างกายไม่ไหวแล้วเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเล่นเซ็กไม่ได้นกเขาไม่ขันเขาต้องทำการกลับดาวไปเติมพลังมาเย็ดกะหรี่ที่โลกต่อแต่ว่าไอ้นาตามมาวะ
โอเค ดานคุณจะไปไหนอ่ะ
อีเวนนี่
คุณไปไม่ได้นะคุณต้องพักผ่อนนะดาน
ฟังไงนะผมเนี่ย ผมไม่ใช่ชาวโลก
แล้วคุณเป็นอะไรอ่ะ
ผมเป็นแมงดาผมจะเกาะคุณนี่ไง
อีเวนอีแมงดา
<laughs> อย่ามาห้ามฉันอีกะลี
ไอ้
เอาละแปลงร่างเป็นอุลตร้าเซเว่นกลับดาวแล้ว <laughs> หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ทำการสาปแช่งแต่ว่าก็เห็นภาพมูโรโบชิดันกำลังวิ่งแล้วก็บอกว่า วู้ จบอย่างนี้เลยก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับฉากลาก่อนอุลตร้าแมนเป็นยังไงครับผมไอหมาแจ๊ด
หลายคนก็จะเต็มอิ่มและสนุกสนานกันฮะกับวันนี้ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เราด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดไม่ชอบก็กด dislike กันไป
กดสแปมกันไปกดด่าคุณแจ๊คกันไปว่าไอสัตว์
และถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage โฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่แล้วก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะให้เขารอได้ยังไง
เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาแค่อยากจะมาส่งรูปภาพให้เราดูเฉยวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับ
ลาก่อน